สวัสดีค่ะ พบกับช่องเด็กชายบุญรอดนะคะ คุณแม่แม่ขาหลักฐานคาตาเลยค่ะ น้องบุญรอดนะคะ พังคอกอีกแล้ว เช้านี้ตื่นมานะคะ หลักฐานเต็มเลยค่ะ ดีไม่เหยียบตะปูนะคะ เต็มคอกไปหมดเลยค่ะ พัง พังทั้งคอกเลยนะคะ เอาเอาโดนแน่ เด็กดื้อ หักหักหมดเลยค่ะ ระวังตะปูนะ แม่ควานก็ยังไม่กล้าเข้าไปนะคะ เดี๋ยวรอพี่ควานมาก่อนนะคะ อืมความซุกซนนะคะ คุณพี่ๆคุณแม่ๆจ๋า เต็มที่ค่ะ เต็มเหนียวเลยค่ะ คอกพังหมดเลย หรือเองเลยเหรอไม่หืม ลูกชายคุณแม่นะคะ พลังล้นเหลือค่ะ นะคะ อย่างที่ได้แจ้งไป ตัวแค่นี้นะคะ สามารถทำอะไรได้ที่ ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยวมันจะเหวี่ยงโดนแม่ โอ้โห หนุ่มน้อยของเรานะคะ อ่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ ช่วยกันนะคะ ตื่นมาก็พบเจอแต่ เศษซากไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็เสาที่เขาเล่นก็หักด้วยนะคะ ตรงนู้น แม่ก็เวียงไปค่ะ เวียงมา เจ้าอ้วนของเรานะคะ นี่นะคะ น่าจะ น่าจะหักตรงนี้ออกไปนะคะ เอ็นเลยค่ะ เพราะว่า เสาข้างล่างก็หักนะคะ อือหือ อ้วน ร้ายกาจมากเลยนะอ้วนนะ เดี๋ยวเรามาดูพี่ควานนะคะ มาสำรวจพื้นที่แล้วทำหน้ายังไงนะคะ จะชมหรือว่าจะดุดีเนี่ย บุญรอดเนี่ย เอาเอาเอาลื้อออกมาอีกแล้วค่ะ โห พอดี โอ้ยน้องบุญรอดระวังตะปู อืม เอาเอาเข้าไป ความสามารถพิเศษ เอาเข้าไป บ้านโยกแน่ๆเลยค่ะ แม่ควานอันนี้ก็อยากห้ามนะคะ แต่เข้าไปไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องจะชนกระเด็นรอรอพี่ควานก่อนนะคะ อือหือ น้องบุญจ๋า นี่นี่ ระวังระวังระวัง เนี่ยค่ะ เขาชนประมาณนี้เลยนะคะ น่าจะเนาะ เพราะว่าได้พังออกมาหลายส่วนมากนะคะ สามสี่ท่อนเลย กินเยอะแล้วก็พลังเยอะ แล้วก็เล่นเยอะ นะครับ ดื้อไหม อยากจะให้ดุไหมเนี่ย มาแล้ว โดนแน่เลย โดนดุแน่ๆ ทำอะไรขนาดนั้นน่ะลูก โหย มาหาเรื่องหางานให้พ่อควานอีกแล้วนะคะ ในการซ่อมบำรุงเล้านะคะ สงสัยอยากจะได้เล้าที่เปิดกว้างกว่านี้เหรอลูก ก็เลยพังเองเลยตะปูนะ ตะปู มานี่เลยมามอบเลย มาให้พ่อดุเลย อ่าดูนะคะ มาแล้วค่ะ ไปหาแม่ด่วนเลย <laughs> กลัวหัวซุกหัวซุนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องฟ้องไม่ต้องไม่ช่วยไม่ได้แล้ว เพราะว่า อันนี้คือพี่ควานแกล้งๆถือใบอันนี้นะคะ ต้นหญ้านะคะ รู้ว่าทำผิดกันทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ หมุนกันใหญ่เลย อ้าวจะยังไงกันดี เขารอดเลยเขาจะเนี่ยโอ้โหผุมันผุด้วยนะคะ นี่นี่ต่อหน้าต่อตาก็ยังไม่กลัว ท้าทายเลยเอาเลย <laughs> ดูนะคะ คุณแม่ค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ หมุน เช้านี้มีงานทำให้ทำแต่เช้าเลยใช่ไหมน้องบุญรอด ขวัญก็มาลื้อนะคะ หา เด็ดมากเลยน้องบุญรอดเก่งเก่ง ก็เอาคลิปนะคะ ความ ซุกซนนะคะ คุณแม่ค่ะ ความฉลาดนะคะ มาฝากกันในช่วงเช้าก่อนเลยนะจ๊ะ นี่หางานให้ทำเพิ่มนะคะ หางานให้ทำเพิ่ม คิดว่าพ่อว่างมากเรารอด นี่ ก็ต้องกราบสวัสดีนะคะ ตอนเช้าที่วุ่นวายของบุญรอดอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็วันนี้นำคลิปน่ารักน่ารักนะคะ ความซนนะคะ ความมึนของบุญรอดมาฝากกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ แม่ๆค่ะ วันนี้ก็สวัสดียามเช้าค่ะ